มาแต่งให้มันเนียนอีกหน่อย เพราะเมื่อวานนี้มัน <laughs> มันยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ ตอนแรกก็เราจะใช้แต่เอ๊ะมาแต่งให้มันเนียนหน่อย ต้องระวังในการเจาะไอ้กระเบื้องแบบนี้มันมันไม่เหมือนแกรนิโต้แบบ แข็งๆนี่มันเป็นกระเบื้องเคลือบ แผ่นใหญ่จริงแต่ว่ามันค่อนข้างจะเปราะ อันนี้มันลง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 บล็อกพอดีเลย มันติดกระจก แต่ว่าอันนี้จะสอดขึ้นมาจากข้างล่าง มันก็เลยต้องมีตัว แฉกสำหรับรองรับไอ้พวกไอ้อุปกรณ์ที่จะมาหุงต้ม เนี่ยที่แบบนี้จะสอดจะสอดมาจากข้างล่างนี่สอดมาจากด้านล่างนี้ แต่อันนี้จะวางข้างบน วางข้างบนแล้วมันสบาย เพราะว่ามันจะทำให้ ตัดแต่งง่ายแต่สอดข้างล่างนี่ มันจะมีตำหนิริมขอบนิดนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ลองดู คือใส่ข้างบนเนี่ย มันจะสูงกว่า หัวหัวเตานิดหนึ่งก็เลย เกรงว่าความร้อนจะไม่พอ หรือว่าถ้าจะใส่ มันก็เหมือนกันก็ได้แหละแต่ว่ามัน ข้างล่างนี้มันจะ ต่ำหน่อย มันจะติดหัวแก๊ส หน่อยก็เลย ลองดู ไม่ต้องไปซื้อแล้วไอ้แม่เหล็กไฟฟ้าสองหมื่นสามหมื่น แต่ความจริงแม่เหล็กไฟฟ้าถูกๆก็มี แต่วันตีนี้โอ้โหมันค่อนข้างจะแพงมาก แต่จะเป็นยี่ห้อก็ได้ เพราะมันมีหลายหัวด้วยสามหัว สามหัว <laughs> ไม่เคยชอบระบบมัน พอใช้เสร็จนี่จะต้องมาเป่าให้ความร้อนมัน เย็นมันถึงจะ ตัดแล้วก็อนุญาตให้ถอดสวิตช์ได้แต่คืนไปถอดกลางคันแล้วเครื่องพัง เดี๋ยวลองไปใช้ดู